ผมขอ อนุญาตตั้งข้อสังเกตเพียงว่าเรื่องการเมืองในบ้านเรานั้นไม่ใช่เรื่องความคิดเพียงอย่างเดียว หากยังเป็นความคิดที่ผูกโยง กับกลุ่มผลประโยชน์ ความสัมพันธ์ทางอำนาจ และประเด็นเชิงโครงสร้างอื่นๆอีกหลายประการ แต่ถึงอย่างไรความคิดก็เป็นหัวข้อสำคัญอย่างหนึ่ง ผมได้กล่าวไว้แล้วตั้งแต่แรกว่าโลกที่เราเห็น คือโลกที่เราคิด ถึงตรงนี้คงต้องเติมว่าผู้คนไม่เพียงเห็นโลกจากมุมมองในความคิดเท่านั้น หากยังดัดแปลงโลกหรือเก็บรักษาโลกให้เป็นไปตามความคิดของตนด้วย ผู้ที่สั้นขึ้นคือ ความคิดเป็นจุดเริ่มต้นของการกระทำเรื่องนี้ทั้งทางโลกและทางธรรมไม่มีอะไรขัดแย้งกัน พระพุทธเจ้าท่านได้สอนไว้แล้วว่ามนุษย์เรามีใจเป็นประธาน ใจในที่นี้หมายถึง mind ในภาษาอังกฤษ ซึ่งรวมความรู้สึกนึกคิดไว้ด้วยกัน สำหรับเรื่องสังคมไทยในความคิด และความคิดในสังคมไทย ผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ ในประเทศไทยนั้น มีทฤษฎีทางสังคมการเมือง ที่คิดขึ้นใหม่น้อยมาก ส่วนใหญ่เป็นการผลิตซ้ำและส่งทอดจากสองแหล่ง คือมาจากยุคสมัยที่ผ่านพ้นไปแล้วชุดหนึ่ง กลับมาจากโลกภายนอกอีกชุดหนึ่ง ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ ล้วนมีบางสัดส่วนที่ไม่ได้กลมกลืนกับสภาพที่เป็นอยู่ ดังนั้นความขัดแย้งทางความคิดที่เราเห็นในประเทศไทย จึงมีลักษณะคล้ายความขัดแย้งทางศาสนา ซึ่งออกไปในทางศรัทธาความเชื่อ สังคมไทยกลายเป็นพื้นที่ช่วงชิง เป็น contested area ระหว่างความคิดสองกระแส โดยฝ่ายอนุรักษ์นิยมมีปัญหาเรื่องกาละ ส่วนฝ่ายก้าวหน้ามีปัญหาเรื่องเทศะ และทั้งสองฝ่ายต่างพยายามที่จะปรับเปลี่ยนโลกของผู้อื่น ให้ตรงกับความคิดของฝ่ายตน กล่าวอีกแบบหนึ่งก็คือทั้งฝ่ายอนุรักษ์นิยมและฝ่ายก้าวหน้าต่างก็ต้องเหนื่อยกับการปลูกฝังความคิดของตนในสังคมไทยปัจจุบัน ฝ่ายหนึ่งต้องการนำความคิดความเชื่อและคุณค่าจากสมัยเก่า กลับอยู่ในกาลเวลาที่เปลี่ยนไป ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งพบว่าการนำแนวคิดมาจากโลกภายนอก ไว้ในพื้นที่ อันไม่ใช่เนื้อดินถิ่นกำเนิดนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย การที่ทั้งสองฝ่ายแข่งกันบรรจุชุดความคิดฝ่ายตนลงไปใน Space and Time ของประเทศไทยปัจจุบัน นับเป็นเรื่องกดดันผู้คนอยู่ในสังคม ไม่ใช่น้อย ทั้งนี้เนื่องจากปัจจุบันสมัยของไทย ก็มีทั้งภูมิลักษณ์และดินฟ้าอากาศของตัวเอง ซึ่งไม่ใช่กาลเทศะที่จะเกี่ยวร้อยความคิดทั้งสองชุดได้โดยอัตโนมัติ หรืออย่างน้อยไม่ใช่ทุกเรื่องทุกประเด็นพร้อมๆกัน ความตึงเครียดดังกล่าวเห็นได้ชัดในระบบการศึกษา ซึ่งครูคนหนึ่งจะต้องสอนให้นักเรียนทั้งเชื่อฟังผู้ใหญ่เป็นพลเมืองดีในนิยามของรัฐ ไปพร้อมๆกับเป็นนักประชาธิปไตยและมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ความอึดอัดตรงนี้ปรากฏอยู่ในทุกวงการ ดังนั้นเราจึงมักเห็นสภาพ ที่ทั้งความคิดอนุรักษ์และความคิดก้าวหน้า บางทีก็ถูกแรงเหวี่ยงของปัจจุบันสมัยปัดออกไปอย่างน้อยโดยชั่วคราวหรือเป็นระยะระยะ ทั้งในวงแคบและวงกว้าง สุดแท้แต่ว่าในห้วงยามไหนใครทำตัวน่าเบื่อมากกว่า แน่นอน ในการแข่งขันช่วงชิง Space and Time ระหว่างความคิดหลักสองชุด ฝ่าย conservative ค่อนข้างได้เปรียบ เพราะมีโครงสร้างอำนาจรัฐคอยค้ำจุน ในด้านหนึ่งรัฐไทย โดยผ่านระบบการศึกษาและเครื่องมือบังคับควบคุม สามารถผลิตซ้ำชุดความคิดอนุรักษ์ในรูปของอุดมการณ์แห่งรัฐ และสิ่งที่เรียกว่าอัตลักษณ์ของชาติไว้อย่างสม่ำเสมอ ขณะที่ในอีกด้านหนึ่ง ชนชั้นที่ใกล้ชิดอำนาจรัฐตลอดจนประชากรที่ชอบเป็นหนึ่งเดียวกับรัฐ ต่างก็คอยขานรับและขยายต่อในรูปแบบที่ไม่เป็นทางการ ด้วยเหตุดังนี้ทั้งสองภาคส่วน จึงกลายเป็น reference ให้กันและกัน รัฐอ้างสังคมในการสร้างความชอบธรรมทางอำนาจ สังคมส่วนที่ผมเอ่ยถึง ก็อิงกรอบอุดมการณ์ของรัฐในการรักษาผลประโยชน์และปรุงแต่งสถานภาพ ก็ตั้งใช้มันมาเสริมขยายอัตตาของตน จินตนาการที่มีพลังที่สุดอย่างหนึ่งของฝ่ายอนุรักษ์นิยมในสังคมไทย คือแนวคิดเรื่องความเป็นคนดี ซึ่งผูกโยงกับเรื่องศีลธรรมบุญบาปอย่างแยกไม่ออก แต่ในขณะเดียวกัน ก็มักจะตัดขาดจากประเด็นชนชั้นและกลุ่มผลประโยชน์ตลอดจนโครงสร้างเศรษฐกิจสังคมโดยรวม พูดง่ายๆคือตามคติของฝ่ายนี้ ดีชั่วไม่จำเป็นต้องมีบริบทห้อมล้อม ความเป็นคนดีเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล กับพลังทางศีลธรรมของเขาหรือเธอ คนไทยควรต้องเป็นคนดี สังคมไทยต้องเป็นสังคมของคนดี และที่สำคัญที่สุดคือผู้ปกครองประเทศไทยจะต้องเป็นคนดี ถามว่าทำไมความคิดดังกล่าวจึงมีพลังอยู่ในสังคมไทยปัจจุบัน ทั้งๆที่องค์ความรู้ต่างๆได้เติบใหญ่ขยายตัวไปมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์หรือมนุษยศาสตร์ คำอธิบายพฤติกรรมมนุษย์ที่เกี่ยวโยงกับเหตุปัจจัยต่างๆได้รับการค้นคว้าออกมามากมาย ทำไมไม่ดึงมาใช้พิจารณาสังคมบ้าง คำตอบง่ายๆเบื้องต้นคือความดีเป็น concept ที่อยู่เหนือยุคสมัย นอกจากนี้ยังเป็นจินตภาพเชิงบวก ที่กินความกว้างและคลุมเครือมาก จนกระทั่งแทบทุกคนสามารถพยักหน้าเห็นด้วย แต่ขณะเดียวกันความดีก็เป็นแนวคิดแบบทวิภาวะ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า dualism ที่ไหนมีความดี ที่นั่นย่อมมีความไม่ดี ซึ่งทำให้ผู้คนสามารถสมาทานความดีมาเสริมอัตตาได้โดยง่าย แค่คิดว่าตัวเองดีก็รู้สึกมีฐานะเหนือกว่าคนไม่ดีแล้ว ด้วยเหตุดังนี้ ถ้าไม่ตั้งสติให้มั่น ผู้คนสามารถพลัดหลงอยู่ในวังวนของความดีได้ อันที่จริงแนวคิดเรื่องความดีในประเทศไทย ไม่ได้เหลือที่ว่างให้ใครตีความเองได้มากนัก หากเต็มไปด้วยบทบัญญัติรูปธรรมให้ยึดถือ และเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ทางอำนาจในสังคมไทยอย่างลึกซึ้ง มีหนำซ้ำยังมีบทลงโทษคนที่อยู่นอกกรอบความดีดังกล่าวทั้งโดยตรงและโดยอ้อม ยกตัวอย่างเช่น ทุกวันนี้การดื่มสุราสูบบุหรี่ไม่ว่ามากหรือน้อย หรืออยู่ในบริบทใด มักจะถูกตีตราว่าเป็นพฤติกรรมที่เสื่อมทราม น่ารังเกียจ สมควรถูกต่อต้านและประณาม แม้แต่ภาษีที่จัดเก็บจากบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ถูกเรียกว่าภาษีบาป ซึ่งเท่ากับยกระดับข้อกล่าวหาขึ้นสู่หลักศาสนา ในทางกลับกัน การไม่สูบยาไม่กินเหล้ากลายเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นคนดีแบบไทยๆอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ผมเห็นว่ามีการแต่งเติมเสริมขยายจนเกินจริงไปไกล ขอเรียนตรงๆด้วยความเคารพและเกรงใจทุกท่าน ผมเห็นว่าถ้าลำพังเรารณรงค์คัดค้านเหล้าบุหรี่ในฐานะปัญหาสุขภาพ หรือในบางกรณีก็คัดค้านพฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่อสังคม อย่างเมาแล้วขับเมาและอาละวาด ก็คงไม่มีเรื่องให้เถียงกันเท่าใด เพราะการบริโภคสิ่งเหล่านี้มากเกินไปเป็นผลเสียต่อสุขภาพและอาจส่งผลกระทบต่อผู้อื่นได้จริงๆประเด็นมันอยู่ที่การต่อต้านประณามกันจนล้นเกิน อยู่ที่การสมมุติตนเป็นคนดีของฝ่ายต่อต้าน และลดคุณค่าความความเป็นมนุษย์ของฝ่ายที่ถูกกล่าวหา ว่าเป็นคนไม่ดี การ demonize ผู้บริโภคบุหรี่และสุรา เป็นสิ่งเดียวกับการ dehumanize demonize เท่ากับ dehumanize อันนี้ต่างหากที่น่าจะเป็นบาปที่แท้จริง ในทัศนะของฝ่ายต่อต้าน คนสูบเหล้ากินสูบยากินเหล้าเป็นแค่คนไม่รักดี โดยไม่ต้องมีหมายเหตุอะไรทั้งสิ้น ความคิดเช่นนี้ใช่หรือไม่เป็นการลดทอนย่อส่วนชีวิต ของพวกเขาให้เหลือแค่มิติเดียว คือร่างกาย โดยไม่มีการพิจารณามิติทางสังคมวัฒนธรรม และคุณค่าอื่นๆของชีวิตแม้แต่น้อย ไม่มีใครปฏิเสธหรอกว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ และทุกคนก็อยากมีสุขภาพดีกันทั้งนั้น แต่ชีวิตคนเรามันมีเนื้อหาสาระมากกว่าการดูแลร่างกายหลายอย่าง ด้วยเหตุดังนี้จะมากจะน้อยผู้คนก็ต้องทำเรื่องเสียสุขภาพกันบ้าง จำนวนผู้สูบบุหรี่ในประเทศไทยมีประมาณ สิบเอ็ด ล้านคน ส่วนผู้บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีประมาณ สิบแปด ล้านคน ซึ่งอาจจะเป็นจำนวนที่ทาบซ้อนกับผู้สูบบุหรี่อยู่จำนวนหนึ่ง แต่รวมๆแล้วก็ถือว่ามีประชาชนเกือบ ยี่สิบ ล้านคน ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนไม่ดี ถามว่าแล้วทำไมประชากรไทยจำนวนมหาศาลขนาดนี้ จึงถูกย่อนิยามให้เป็นแค่ผู้ติดหลงในอบายมุขหรือคนบาป ในเมื่อคนเหล่านั้นอาจจะมีตั้งแต่นักธุรกิจข้าราชการ วิศวกรสถาปนิกทนายความศิลปินสาขาต่างๆครูบาอาจารย์ นักวิชาการ พ่อค้าแม่ขายมาจนถึงกรรมกรและชาวนา กระทั่งบุคลากรทางการแพทย์จำนวนหนึ่ง ซึ่งทำประโยชน์ให้กับสังคมไม่แพ้ใคร จากมุมมองของผม มุมมองของผม คำตอบอยู่ที่การสร้างฐานความคิดไปสู่การมีอำนาจเหนือชีวิตผู้อื่น ซึ่งท่านทั้งหลายอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ จะว่าไปเรื่องของการทำดีนี่พาไปเมาศรัทธากันได้ไม่ยาก แต่ไหนแต่ไรมา <coughs> การลดคุณค่าความเป็นมนุษย์ของผู้อื่นมักจะนำไปสู่การสถาปนาอำนาจเหนือคนเหล่านั้นเสมอ มันเป็นกลไกควบคุม ที่ใช้กันมาตั้งแต่ยุคทาสแล้ว ในเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกัน ในที่สุดมันก็นำไปสู่การรวบอำนาจของฝ่ายที่ถือตนเป็นคนดี ซึ่งสามารถเข้าไปคอนเน็กกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่คุมกลไกรัฐ จากนั้นทั้งภาครัฐและสิ่งที่เรียกว่าภาคประชาสังคม ก็ผลักดันกฎเกณฑ์จำนวนมากมาควบคุมพื้นที่การใช้ชีวิต ของคนกินเหล้าสูบบุหรี่ โดยไม่เคยอนุญาตให้พวกเขามีส่วนร่วมในการพิจารณาความเหมาะควรแม้แต่น้อย กฎระเบียบเหล่านี้ถูกผูกพ่วงด้วยบทลงโทษที่รุนแรง ถึงขั้นถูกปรับแพงๆและต้องติดคุกติดตาราง ราวกับว่าการกินเหล้าสูบบุหรี่เป็นอาชญากรรมร้ายแรง นอกจากนี้แล้วในนามของความหวังดี และเพื่อคุมความประพฤติของคนไม่รักสุขภาพ ฝ่ายรัฐยังสามารถเก็บภาษีเหล้าบุหรี่ได้ตามอำเภอใจ สามารถขึ้นอัตราภาษีครั้งแล้วครั้งเล่า จนทำให้สินค้าประเภทนี้มีราคาแพงเกินต้นทุนการผลิตไปไกล รัฐไทยมีรายได้จากภาษีเหล้าบุหรี่ปีละกว่า สองแสนล้านบาท ยังไม่ต้องเอ่ยถึงกำไรจากการค้าที่โรงงานยาสูบนำส่ง ซึ่งเคยขึ้นสูงถึง เจ็ดพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องจึงกลายเป็นว่านอกจากผู้บริโภคบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะถูกประณามหยามเหยียดแล้ว ยังถูกล้วงกระเป๋าอย่างไม่เกรงใจ ไม่มีใครมองพวกเขาในแง่ที่เป็นผู้เสียภาษีรายใหญ่ และมีส่วนกระตุ้นให้เศรษฐกิจเติบโต ใช่หรือไม่ว่ามันมีมันต้องมีอะไรสวนทางกับความยุติธรรมสักจุดหนึ่ง พูดก็พูดเถอะ การที่มีผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้เรื่องพิษภัย ของเหล้าบุหรี่นั้นผมยังคิดว่าเป็นเรื่องดี เป็นเรื่องดี แต่ความดีมันจบลงตรงที่เริ่มบังคับคนอื่นให้เป็นคนดีด้วย ทำไมเราไม่ปล่อยให้ผู้คนพลเมืองมีเสรีภาพในการเลือกวิถีชีวิตตนเอง โดยให้ข้อมูลพวกเขาประกอบการตัดสินใจ ทำไมไม่ยอมให้พวกเขาดูแลสุขภาพไปตามเงื่อนไขและความสมัครใจของแต่ละคน แต่ก็อีกนั่นแหละ วิธีคิดแบบสุดขั้วมักจะปิดทางเลือกที่สามเสมอ ถ้าไม่เห็นด้วยกันทั้งหมดก็ไม่ใช่ฝ่ายเดียวกัน ไม่มีการอนุญาตให้เห็นด้วยแค่บางส่วน ผู้ที่แบบคือสภาพจิตแบบนี้ มักผลักให้ผู้อื่นอยู่ในตอกตรอกซอยคับแคบ เดินสวนกันไม่ได้ ถ้าไม่เดินตามกันก็ต้องปะทะอย่างเดียว ในทัศนะของผม ซึ่งอาจจะผิดก็ได้ กรณีเหล้าบุหรี่นี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการสร้างสมการทางอำนาจ ระหว่างคนดีกับคนไม่ดี ซึ่งนำไปสู่การใช้อำนาจตามอำเภอใจ และการทำลายล้างสิทธิของฝ่ายที่ถูกกดเหยียดว่าเป็นคนไม่ดี จากประเด็นสุขภาพธรรมดาเหมือนประเด็นกินหวานกินมันกินเค็ม กรณีดังกล่าวถูกขยายความให้เป็นเรื่องศีลธรรม กระทั่งเป็นปัญหาบุญบาป สุดท้ายกลายเป็นเรื่องใช้อำนาจควบคุมสังคม โดยคนกลุ่มน้อยที่ถือตนว่าเป็นคนดีกว่าผู้อื่น ที่ต้องเน้นว่า ใช้อำนาจตามอำเภอใจ ก็เพราะว่าการตั้งแง่รังเกียจและกฎหมายต่างๆที่ออกมาคุม เรื่องเหล้าบุหรี่นั้น แผ่คลุมคนที่ไม่ได้ทำความผิดไว้เป็นจำนวนมาก เช่นคนที่สูบบุหรี่โดยไม่รบกวนใคร ขจัดปล้นยาเป็นที่เป็นทาง หรือคนที่ดื่มสุราสังสรรค์กับเพื่อนๆโดยไม่ได้เมาอาละวาดไม่ได้ขับรถทั้งๆที่หมดสภาพ คนเหล่านี้เป็นคนส่วนใหญ่ในกลุ่มผู้บริโภคแอลกอฮอล์ แต่ก็กลายผู้ถูกละเมิดสิทธิไปโดยปริยาย ฝ่ายต่อต้านมักไม่เห็นความแตกต่างระหว่างการดื่มสุรามงคล ในงานวิวาห์ กับคนเมาที่ทุบตีลูกเมีย ลักษณะตามอำเภอใจอีกแบบหนึ่งความเป็นคนดีคนไม่ดีแบบนี้ คือความไม่คงเส้นคงวา ของการตัดสินผิดถูก เช่นขณะที่การกินเหล้าสูบบุหรี่ถูกระบุว่าเป็นบาปก็ตั้งเรียกภาษีเหล้าบุหรี่ว่าภาษีบาป แต่การทำบาปทางศาสนาที่ชัดเจนกว่านั้นกลับไม่ถูกรณรงค์ต่อต้าน หรือถูกเก็บภาษีสูงด้วยเหตุผลเดียวกัน ที่ชัดเจนที่สุดคือการฆ่าสัตว์เพื่อบริโภค ทำไมจึงไม่มีการรณรงค์ต่อต้านคนขายหมูขายไก่ หรือเรียกภาษีจากการฆ่าสัตว์ว่าภาษีบาปบ้าง ทั้งๆที่เรื่องนี้เป็นการผิดศีลขั้นร้ายแรงที่สุด ในบรรดาข้อห้ามทั้งปวงของพุทธศาสนา แน่นอนที่ยกกรณีต้านเหล้าบุหรี่ขึ้นมาไม่ได้หมายความว่าผมสนับสนุนให้คนกินเหล้าสูบบุหรี่ หรืออยากจะเถียงกับใครในเนื้อหาที่เป็นวิทยาศาสตร์ แต่ที่ต้องพูดถึงมันเพราะว่ามันมีประเด็นเกี่ยวข้อง กับสิทธิเสรีภาพ ของประชาชนเรือนแสนเรือนล้าน จากตัวอย่างนี้ เราจะเห็นได้ว่าความเป็นคนดีในบริบท ของไทยมักมีนัยยะเรื่องความสัมพันธ์ทางอำนาจค่อนข้างมาก และเชื่อมโยงกับความคิดอำนาจนิยมอย่างแน่นหนา คนดีกับคนรู้ดีมักจะแยกกันไม่ออก มันจึงเป็นฐานคิดที่สนับสนุนให้คนจำนวนน้อย มีอำนาจเหนือคนส่วนใหญ่ อีกทั้งเป็นอำนาจที่แทบจะไร้ขอบเขต ผมคงไม่ต้องพูดก็ได้ว่าคอนเซ็ปต์ความเป็นคนดีแบบนี้ถูกนำมาใช้อย่างเข้มข้นที่สุด ในช่วงต่อต้านรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และสนับสนุนรัฐประหารเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยามนั้นผู้นำการชุมนุมหลายท่านได้พูดถึงเรื่องนี้ บางท่านไปไกลถึงขั้นยืนยันว่าคนเราไม่เท่ากัน อำนาจทางการเมืองควรอยู่ในมือของคนดีเท่านั้น และคนไม่ดี ไม่ควรมีสิทธิ์ ในเรื่องการเมืองการปกครอง จริงอยู่ ถ้าเราพิจารณาเงื่อนไขบริบท ที่ความคิดความคิดนี้ถูกนำมาใช้ ก็เข้าใจได้ว่าทำไมความรังเกียจนักการเมืองที่กุมอำนาจ จึงขึ้นสู่กระแสสูง อีกทั้งต้องยอมรับด้วยว่า มีนักการเมืองจำนวนหนึ่งที่คดโกงน่ารังเกียจ เข้าข่ายเป็นคนไม่ดีทั้งในทางโลกและในทางธรรม แต่ประเด็นมีอยู่ว่าการดึงอำนาจกลับมาสู่มือคนดีดูจะมีช่องโหว่ ทั้งในทางทฤษฎีและในทางปฏิบัติอยู่ไม่น้อย จะว่าไปความเป็นคนดีในทางธรรมนั้น จะต้องไม่ยึดติดในความดีของตน ไม่โฆษณาตัวเองและไม่ยกตนข่มท่าน เพราะมันจะพาย้อนกลับไปสู่การขยายอัตตาตัวตน ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ จุดหมายในการทำดี เพื่อการหลุดพ้นทางจิตวิญญาณ แต่ผมเข้าใจว่าความเป็นคนดีที่ถูกพูดถึงกันบนเวทีขับไล่รัฐบาลพลเรือน ไม่ได้เป็นเรื่องเช่นนี้ หากเป็นการเอาความดีมาใช้สร้างอัตตารวมหมู่ เป็น collective ego ซึ่งก่อเกิดเป็นอัตลักษณ์ของกลุ่มผู้ประท้วง ขณะเดียวกันก็กดเหยียดฝ่ายตรงข้าม ให้มีฐานะต่ำกว่าในทางศีลธรรม อันนี้แน่นอนเป็นการปูทางไปสู่การจะทำอย่างไรก็ได้ จะจัดการอย่างไรก็ได้ กับฝ่ายที่ถูกระบุไว้แล้วว่าเป็นคนไม่ดี ปัญหาใหญ่มีอยู่ว่าคนไม่ดีในสายตาของฝ่ายที่ถือว่าตัวเองเป็นคนดีนั้น ไม่ได้มีแค่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง หากยังรวมประชาชนที่เลือกรัฐบาลดังกล่าวด้วย ดังนั้นผู้ที่พวกเขาต้องการตัดสิทธิการมีส่วนร่วมทางการเมืองการปกครอง จึงไม่ได้มีแค่นักการเมือง หากยังรวมถึงชาวบ้านนับล้าน ประชาชนทั้งประเทศ ที่น่าสนใจมากก็คือ เมื่อมองจากบริบท ที่ห้อมล้อมเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว เราจะพบว่าความเป็นคนดีหรือคนไม่ดีที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นนั้น มีลักษณะสอดประสานกับฐานะทางชนชั้น ของแต่ละฝ่ายอย่างแยกไม่ออก แถวหน้าสุดของกลุ่มคนดีมักจะหมายถึงคนที่มีฐานะทางเศรษฐกิจดี มีการศึกษาสูง ส่วนคนไม่ดี ส่วนใหญ่เป็นชาวชนบทหรือคนชั้นกลางชั้นล่างในเมือง ซึ่งส่วนมากก็มีการศึกษาน้อยกว่าและมีรายได้ค่อนไปในทางต่ำ ดังนั้นปัญหาจึงถูกพากลับมาสู่ประเด็นพื้นฐานของปรัชญาการเมือง คือประเด็นที่ว่าใคร ควรมีสิทธิ์ เป็นผู้ปกครอง และใครบ้างที่ไม่ควรมีสิทธิ์มีส่วนในการเมืองการปกครอง คำถามนี้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ ในสมัยโบราณเพลโตนักปราชญ์ชาวกรีก ได้เคยเสนอไว้แล้วว่า อำนาจการเมืองไม่ควรอยู่ในมือคนทั่วไป ที่สนใจแต่เรื่องทำมาหากิน หากคนอยู่ในมือชนส่วนน้อยที่มีคุณสมบัติเหมาะสม คนกลุ่มนี้จะต้องมีทั้งความปรีชาสามารถ และมีคุณธรรมสูงส่ง ไม่มีทรัพย์สินส่วนตัว ใช้ชีวิตรวมหมู่ ไม่มีกระทั่งครอบครัว และต้องทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์สุขของผู้อยู่ใต้การปกครอง ถามว่าแล้วความเป็นคนดีในประเทศไทยมีลักษณะใกล้เคียงกับชนชั้นปกครองของเพลโตไหม คำตอบคือ แค่เรื่องทรัพย์สินส่วนตัวก็สอบไม่ผ่าน เรื่องภูมิปัญญา เรื่องภูมิปัญญาก็ไม่แน่ อย่าว่าแต่เรื่องครองตัวเป็นโสดปราศจากครอบครัว ในเมื่อผู้ปกครองในอุดมคติไม่ใช่หากันได้ง่ายๆเรามีทางเลือกอะไรเหลือบ้าง ในการแก้ปัญหานี้ ที่ผ่านมาเราเคยใช้วิธีเลือกตั้ง เพราะคิดว่าถ้าเลือกผิดก็เลือกใหม่ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจสอบ ที่สามารถลงโทษผู้ปกครองที่ออกนอกลู่นอกทาง กระทั่งเอาลงจากตำแหน่งได้ แต่แล้วก็จู่ๆมีคนจำนวนหนึ่งมาบอกว่าวิธีนั้นใช้ไม่ได้ นัยยะเรื่องความเป็นคนดีคนไม่ดีของเขาบ่งชัดเจนว่า บ้านนี้เมืองนี้ มีคนที่ควรทำหน้าที่เป็นชนชั้นปกครองอย่างถาวร และมีคนที่ควรถูกปกครองหรือถูกควบคุมความประพฤติอย่างถาวรเช่นกัน แล้วใครเล่าที่เป็นฝ่ายแรก ใครกันที่เป็นฝ่ายหลัง ข้อนี้เมื่อถอดสมการทางการเมือง ออกมาอย่างถึงที่สุดแล้ว ก็จะพบว่ากองหน้าของคนดีกลายเป็นข้าราชการกับนายทุนใหญ่ และคนชั้นกลางค่อนไปทางสูง ส่วนคนไม่ดี ได้แก่บรรดานักการเมืองกับชาวบ้านที่เลือกพวกเขามา แน่ละข้อยกเว้นรายบุคคล ย่อมต้องมีอยู่บ้าง แต่นั้นก็ตาม เรื่องทั้งหมดนี้ไม่ได้ตั้งอยู่บนฐานของความเป็นจริงเลย ดังนั้นมันจึงเป็นวาทกรรมที่นำไปสู่ทางตัน ไม่มีสังคมไหนในยุคปัจจุบัน ที่สามารถจำแนกคนดีคนไม่ดีออกเป็นชนชั้นหมู่เหล่าได้ขนาดนั้น อย่างมากที่สุดเราก็พูดได้ว่าคนดีคนไม่ดีอยู่ปนกันในทุกหนแห่ง ไม่ว่าจะรวยหรือจนเป็นนักการเมืองหรือเป็นพลเมืองธรรมดา เป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือนักธุรกิจเอกชน อย่าว่าแต่ในหลายๆกรณีคนคนเดียวอาจจะมีทั้งความดีความเลวปะปนอยู่ในตัว ยิ่งไปกว่านั้น ความดีความเลวยังสามารถพิจารณาได้จากหลายมุม ต่างคนต่างกลุ่มอาจจะมองเรื่องนี้ไม่ตรงกันก็ได้ แล้วใครเล่าจะมีสิทธิ์ผูกขาดคำนิยามอยู่กลุ่มเดียว ก็จริงสังคมคงตั้งอยู่ไม่ได้ถ้าหากมองเรื่องผิดถูกไปคนละทางตลอดเวลา หรือหากไม่มีบรรทัดฐานกลางเอาไว้ยึดถือร่วมกันบ้าง แต่ประเด็นนี้ยิ่งทำให้จำเป็นต้องอาศัย การมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย มานิยาม กฎเกณฑ์ร่วมกัน เพื่อจะได้เกิดความเห็นชอบในเรื่องผิดถูกดีชั่วในระดับที่พอเพียงต่อการจรรโลงสังคม พูดอีกแบบหนึ่งก็คือแนวคิดเรื่องสิทธิเสรีภาพและระบอบประชาธิปไตย ไม่ได้เป็นขั้วตรงข้ามกับความเป็นคนดี หากแต่คัดค้านการผูกขาดในเรื่องนี้ และต้องการทำให้ความดีเป็นเรื่องเข้าถึงได้ โดยคนทุกคน โดยส่วนตัวแล้วผมเองก็ไม่ได้ต่อต้านความเป็นคนดีโดยทั่วไป ผมเพียงแต่เห็นว่าการสมมุติตนเป็นคนดีเพื่อรวบอำนาจนั้นไม่ถูกต้อง พ้นจากเรื่องนี้แล้วใครอยากจะทำดี เพื่อพัฒนาตน ไม่ว่าจะถือศีลกินเจช่วยเหลือหมาแมว งดเหล้าช่วงเข้าพรรษาหรือนั่งวิปัสสนากรรมฐาน ผมถือเป็นสิทธิของท่าน และในบางเรื่องผมก็เห็นด้วย